เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นพระองค์เสด็จไปที่พระวิหารผู้คนพากันมาหาพระองค์พระองค์ประทับนั่งและเริ่มสั่งสอนพวกเขาพวกขมอาจารย์และพวกฟาริสีพาผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับผานร่วงประเวณีมาเขาให้ผู้หญิงผู้นี้ยืนต่อหน้าฝูงชนอาจารหญิงคนนี้ถูกจับเมื่อกำลังร่วงประเวณีอยู่ ตามบทบัญญัติของเราโมเสสสั่งให้หญิงเช่นนี้ต้องถูกหินคว้างให้ตายาให้ตายาให้ตายเลยให้ตายเลยต้องว<ห>้างห,หินท่านจะว่าอย่างไรพวกเขาพูดเช่นนี้เพื่อทดลองพระองค์และหวังจะหาเหตุฟ้องพระองค์แต่พระเยซูทรงน้อมพระกายลงเขียนลงที่ดินด้วยนิ้วพระหัตถ์ และเมื่อพวกเขายังทูลถามอยู่เรื่อยๆพระองค์ทรงลุกขึ้นปรัสตอบว่ามีผู้ใดนในพวกท่านที่ไม่เคยทำผิดก็ให้ผู้นั้นเอาหินขว้างเธอก่อน แล้วพระองค์ทรงน้อมพระกายลงเขียนที่ดินอีกเมื่อพวกเขาได้ยินดังนั้นต่างก็ออกไปทีละคนคนแก่ก่อน จนเหลือแต่พระเยซูกับหญิงคนนั้นที่ยังยืนอยู่พระองค์จึงทรงยืนขึ้นพวกเขาไปไหนหมดไม่มีใครเหลือเอาโทษเจ้าแล้วหรอไม่มีผูใ้ใดพระเจ้าค่ะถ้าเช่นนั้นเราก็ไม่เอาโทษเจ้าเหมือนกัน ไปเถอะและอย่าทำผิดอีก